เที่ยวชมเฉยๆครับ
ครับครับ
อ่าเท่าไหร่ล่ะครับ
ค่าบริการหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
เคยเข้ามาไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยครับ จากนี้ก่อนถึงน้ำตกหนึ่งโลครึ่งนะครับ ถ้าจะขึ้นผาชมดาวผาพ่อเมืองผาหำหดขึ้นไปเก้าโลครับ
ครับ
แต่น้ำตกช่วงนี้น้ำน้อยนะครับ น้ำแรงด้วยครับ จะมีป้ายแนะนำเส้นทางตลอดเส้นทางนะครับ
ครับ
อากาศดีวิวสวยครับ ผาพ่อเมืองผาชมดาวผาหำหดครับ
ครับผม
เป็นลาดยางครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็ ค่าบริการนะครับหกสิบบาทเนาะก็ เป็น ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะไป ดูน้ำตกก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาดูน้ำตกก่อน อ่ะเขาบอกว่าต้นไม้พันปีน้ำตกไทรทองห่างจากนี่ไป สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรก่อนเราจะเข้าไปในน้ำตกนะครับเราก็มาอ่านความเป็นไปเป็นมาของอุทยานแห่งชาติก็อยู่หน้าป้ายเลยเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันแล้วกันอ่ะ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่เกิดจากแนวคิดที่จะอพยพราษฎรนะครับลงมาทำมาหากิน ข้างล่างนะครับเพราะว่าปกติเขาบอกว่าอยู่บนเขาเนาะ เพื่อที่จะฟื้นฟูป่าจนปีสองห้าสามสามนะครับ ก็เกิดโครงการที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้นะครับหรือโครงการคคจกนะครับ ต่อมาปีสามห้านะครับ ไอโครงการเนี้ยก็ถูกยกเลิกนะครับการอพยพก็เลยสะดุดผู้คนก็เลยกลับขึ้นมาทำกินอยู่ที่ที่เดิมก็คือบนนี้เหมือนเดิมนะครับผมอุทยานแห่งชาติเนี้ยก็ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเมื่อปีสามห้านะครับเดือนธันวา นะครับก็คือสามสิบธันวาสองห้าสามห้านะครับผมกินพื้นที่นะครับไปทั้งหมดสามอำเภอนะครับก็คืออำเภอหนองบัวแดงหนองบัวระเวนะครับอำเภอที่สามคือเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนาะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับประวัติคร่าวๆเนาะก็ อาจจะงงๆสับสนสับสนหน่อยนะครับ ก็อ่ะอ่านเองซะนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้ำตกไทรทองนะครับอ่ะนะครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกไทรทองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาเรามาอ่านความเป็นไปเป็นมาของน้ำตกไทรทองนะครับเขาบอกว่าน้ำตกไทรทองเนี่ยตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับห่างจากถนนชัยภูมิภักดีชุมพลนะครับประมาณแปดโลสูงประมาณห้าเมตรบริเวณน้ำตกเป็นลานหินกว้างแปดสิบเมตรเลยนะครับผมยามน้ำหลากนะครับเขาบอกว่าสายน้ำแผ่กว้างตกลงมาเป็นม่านน้ำงดงามมากนี่เป็นไงอ่านตามตัวหนังสือเลยยังมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะฮะอยู่บริเวณหน้าหน้าน้ำตกที่สามารถลงเล่นได้เรียกว่าวังไทรบริเวณเหนือน้ำตกขึ้นไป มีวังน้ำขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งนะครับ เรียกว่าวังเงือกนะครับ สายน้ำนะครับจะไหลลงตามความลาดชันนะครับ และคดเคี้ยวของลานหินลงสู่น้ำตกไทรทองนะครับ ยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผม ซึ่งไม่มีอะไรแต่งเติมเลยนะ เขาเขียนแค่นี้ จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็เขาน่าจะหนีกันไปเล่นน้ำตกตาดโตนกันหมดแล้ว เพราะว่าตรงนี้นี่เป็นสีชาเลยนะครับผม หรือว่าสีโอวัลตินนะครับ ที่พี่บอลพาเที่ยวชอบใช้เนาะ ซึ่งตรงที่ผมเดินอยู่นี่นะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าถ้าน้ำเยอะอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นน้ำหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูตรงข้างหน้านี้ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ผาหำหดแล้วนะครับ อ่ะ ด้านหลังผมนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับ น่าจะนะ เป็นน้ำ น้ำตก เออไม่ใช่นะ แอ่งวังไซนะครับ ที่เขาบอกตะกี้นี้นะครับ ก็สีก็เป็นโอวัลตินจริงๆนะครับ แต่ผมขอเรียกมันว่าสีชาแล้วกันแดงเถือกเลยนะเนี่ย แล้วก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูตรงวังเงือกกันอีกนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะ มันรู้สึกว่าน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นน้ำที่ไหลมาจากข้างบนอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไปต่อได้หรือเปล่านะ แต่เราก็คงจะมาแค่นี้แหละนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ น้ำเป็นสีชาเลยนะ น่ากลัวนะจากใจตอนนี้ เพราะน้ำมันสีแดงเลยอ่ะ ก็นี่แหละฮะ น้ำตกไทรทองนะครับ มีภูมิประเทศเหมือนตาดโตนเลยนะครับ คุณดูด้านหลังผมก็แล้วกัน มันจะเป็นหินแบบ มันเป็นหิน มันไม่ใช่เรียบนะ มันไม่ใช่หินเรียบนะ แต่ตาดโตนอ่ะเรียบกว่านะครับ แต่เนี้ยมันจะมีความขรุขระเยอะกว่า แต่ว่ามันก็จะเป็นพื้นที่ราบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ผาหำหดอะไรทางนั้นแหละนะครับผม เขาบอกว่าขี่รถไปอีกเก้าโลนะครับ จากตรงนี้นะ จากน้ำตกไทรทองเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวพากันไปดูนะครับ ที่ผาหำหดนะ แล้วก็มีอีกหลายผาเหมือนกันนะครับผม ไป อุ้ย อุ้ย <laughs> เวนเอ้ย <laughs> ไปครับผม ก่อนที่เราจะไปถึงผาหำหดนะครับ เราก็มาดูที่ผาชมดาวนะครับ ที่ไทรทองกันนะครับผม โอ้ย ก็ นี่ฮะ ฝนก็จะตก อ่า นี่นะฮะ คือ ผา ชมดาวนะครับ ที่ไทรทองเนาะ ก็ ถ้าให้อธิบายก็เป็นวิวที่ เราผ่านมาหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ ก็ คล้ายๆกับ ผาหัวนาคเหมือนกันนะครับแต่มันจะมีความ ภูเขาเยอะกว่านะครับนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝนตกมาแล้ว <laughs> อ่ะนี่นะครับก่อนจะถึงผาหำหดนะครับก็จะเป็นผาชมดาวนะครับก็แวะกันมาได้นะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับมีพี่เจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าอุทยานแห่งชาติเพิ่งเปิดด้วยนะครับผม <laughs> เพิ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อวันที่หนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ปิดไปสองเดือนนะครับปิดไปเดือนมีนากับเมษานะครับซึ่งไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน <laughs> ว่าปิดทำไมนะครับแต่นะก็คือว่าปิดให้มัน ฟื้นฟูนะครับปิดปรับปรุงด้วยแหละนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาปิดอะ <laughs> เพิ่งมารู้ตอนเขาบอกเมื่อกี้นี่แหละนะครับผม อ่ะนะครับห่างจากตรงที่ผมจอดรถมาสามร้อยเมตรนะครับเป็นผาหำหดนะครับนี่หรือเปล่านี่ตรงนี้นี่ ไม่รู้นะ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับซึ่งหน้านี้ไม่มีดอกกระเจียวให้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเพิ่งจะเข้าหน้าฝนเองนะ ถ้าใครอยากจะมาเขาบอกว่าเดือนมิถุนาเดือนอะไรทางนั้นก็คือหน้าฝนนั่นแหละที่มันสมควรมานะครับผมอ่ะมา เรามาเจอ ผาแรกแล้วนะครับผมผาพ่อเมืองนะครับ นี่ฮะ ผาพ่อเมืองสูงจากระดับน้ำทะเลแปดร้อยหกสิบสี่เมตรนะครับ ก็เกือบโลนึงนะครับอ่ะนี่วิวก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งช่วงนี้นะครับคนก็น้อยเพราะว่า มันเพิ่งเปิดอุทยานด้วยนะครับผมนี่ นี่ฮะ ตรงขึ้นไปสองร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะเป็นผาหำหดนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆก็จะเป็นบัวสวรรค์นะครับผม ซึ่งมันย้อนลงไปเลยนะ สาม สอง สาม สี่ สอง หนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ สองจุดสอง กิโลเนาะโอ้ถือว่าไกลมากเลยนะครับไปเดี๋ยวเรา พากันไปที่ผาหำหดนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นผาหำหดนะครับใช่หรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ตรงนู้น แต่ก็เหมือนผาหำหดแล้วนะอ่ะ วิวด้านหลังนะครับก็จะเป็นอำเภอภักดีชุมพลนะครับแล้วก็ข้ามเขาลูกนู้นไปนะครับก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับผมอยู่ติดกันนะครับถึงได้มีอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับที่บอกว่าผาสุดแผ่นดินนะครับที่สิ้นสุด ระหว่างสามภาคนะครับก็คือภาคอีสานกลางเหนือนะครับผม อ่ะ นะครับ เห็นฝนอยู่ตรงนี้ไหม คือมันมาแล้วนะเว้ย นะก็คง ไอ้บัวสวงบัวสวรรค์นะครับก็คงไม่ได้ไปแล้วนะครับอ่ะนี่นะฮะผาหำหดนะครับสูงจากน้ำทะเลแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรโอ้ยสายฟ้า ยืนลอดหน้าลอดตาเลยนะเนี่ย อ่ะนะประมาณนี้นะครับผาหำหดนะครับห่างจากตัวอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับอ่าเก้ากิโลนะอ่ะเดี๋ยวผมรีบไปดีกว่านะครับเดี๋ยว ฝน <laughs> จะตกแล้วนะครับ <laughs> เหนื่อย ตะกี้ ขึ้นตรงนั้นมา เหนื่อยชิบหายเลย อู้ ไกลๆนู่นนะครับฝน <laughs> กูจะโดนไหมเนี่ย เอาเหนื่อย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  ไปหามหามหามหดแล้วไม่ไม่แรงละ อ่ะ นะครับหลังจากนี้เราก็จะไปผาสุดแผ่นดินถ้าไม่เจอฝนเราก็จะขี่ยิงยาวไปเลยนะครับถ้าเจอฝนก็ bye bye นะครับผาหัวอ่าผาสุดแผ่นดิน ได้ยินไหมเสียง ไปกัน ก่อนที่ฝนจะตกครับผม เอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้นะฮะก็ เจอ จี พี เอส นำทางนะฮะ <laughs> อะไรว่ามารอบที่แล้วไม่ได้มาทางนี้นะเนี่ย โอ้โหดูนี่คันคันหน้าก็น่าจะไปตาม จี พี เอส เหมือนกันนะครับปะลานหินงามนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสามกิโลสุดท้ายนะ ไอ้เหี้ย อ่ะ สรุปนะฮะเมื่อกี้แม่งมั่วไอ้เหี้ย <laughs> ก็มันจะพาไปถึงผาสุดแผ่นดินเลยครับผมตั้งแมปมาเป็นผาสุดแผ่นดินนะครับ มันก็จะพาผมไปผาสุดแผ่นดินเลยไม่ผ่านข้ามเก็บทางเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราวนกลับทางเดิมนะฮะแล้วก็อ้อมออกทางเดิมไปนะครับเดี๋ยวมาไปเจอด่านเก็บเก็บเงินนะฮะ <laughs> โอ้ย บางทีก็เชื่อได้บางทีก็เชื่อไม่ได้นะไอ้ จี พี เอส หามเลย นี่ มันถึงจะป่าหินงามของจริงนะฮะ มันต้องเจอสามแยกนี้เหี้ยเอ้ย <laughs> ชีวิต
มาเหรอคะ
อ่าคนเดียวครับมา
เดี๋ยวทานนะหกสิบบาทค่ะ กางเต็นท์เหรอคะ
เปล่าครับมาชมเฉยๆครับ
นะ เออ
ตอนนี้มาถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของจริงแล้วนะครับผม ใช่ป่ะอ่า เกือบไม่ได้เสียค่าเข้าแล้ว อ่ะนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ผาสุดแผ่นดินแล้วนะครับผมความเป็นไปเป็นมานะครับของผานี้นะครับเขาบอกว่ามีลักษณะนะครับเป็นผาสูงชันเนาะที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกฉานไทยอยู่ทางทิศตะวันตกมุมตัวเข้าใต้แผ่นเปลือกโลกของอินโดจีนจนก่อให้เกิดผาสุดแผ่นดินนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับแปดร้อยสี่สิบหกเมตรเท่ากับไอ้ผาหำหดเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าผาหำอ่าไม่ใช่ ผาสุดแผ่นดินนะครับในรอบนี้นะครับน่าจะเพิ่งเปิดเหมือนกันนะอุทยานแห่งชาติตรงนี้น่าจะเพิ่งเปิดเหมือนกันเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาดูแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่า คลิปเก่าก็ทำละเอียดพออยู่แล้วอะเข้าใจปะ <laughs> นี่ฮะ วิวนะครับซึ่งที่นี่ก็สามารถมาดูพระอาทิตย์ตกได้นะครับเพราะว่า นี่ด้านหน้าของผมคือพระอาทิตย์นะครับ ก็แสบตาเลยนะ อ่ะ นี่นะฮะผาสุดแผ่นดิน มาถึงเป็นรอบที่สองของเราแล้วนะครับผม นี่เลยนะ ซึ่งตรงนู้นนะครับก็เป็นลพบุรีเนาะตรงฝั่งนี้ก็เป็นชัยภูมินะครับเขาเลยเรียกว่าสุดแผ่นดินภาคอีสานและกลางนะครับผม ซึ่งห่างจากตัวลพบุรีไม่ได้ไกลนะครับ น่าจะ ห้าสิบหกสิบ โลมั้งนะครับ <laughs> อ๋อแล้วก็ขี่มาจากตรงไทรทองนะครับหกสิบเอ็ดโลนะครับถ้าไปตรงผาหำหดนะผมเริ่มจากผาหำหดก็หกสิบเอ็ดโลเนาะ ช่วงนี้ก็เงียบๆนะครับ แต่ผมว่า น่าจะเยอะช่วง หน้าฝนนะครับเพราะว่าเขามาดูดอกกระเจียวนะครับที่นี่มีให้ชมสามอย่างนะครับเสียหกสิบบาทคุ้มมากเลย อ่าลานหินงามอันที่หนึ่งนะครับผาสุดแผ่นดินอันที่สองแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวอันที่สามนะครับผมไปเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ลานหินงามกันเลยครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน สถานที่สุดท้ายนะฮะที่เราจะมากันในคลิปนี้นะครับผมก็คือลานหินงามเงียบสงบดีนะฮะเขาน่าจะเพิ่งเปิดอย่างที่ผมบอกไปก็ด้านหน้าผมแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนนะครับเราควรอ่านป้ายเยอะๆนะครับเขาบอกว่าลานหินงามนะครับเป็นลานหินที่มีรูปร่างแปลกตาในพื้นที่กว่าสิบไร่นะครับผมเกิดจากการกัดเซาะเนื้อดินและหินในส่วนที่จับตัวกันอย่างเบาบางหลุดออกไปแล้วนานวันเข้าจึงเกิดเป็นรูปหินลักษณะต่างๆมีทั้งหมดก็แปดรูปลักษณ์ที่เขานำเสนอไว้ใครไปใครมานะครับก็มาแวะอ่านดูได้นะครับแวะดูทางตรงนี้ได้ไอทางเนี้ยมันจะดูดูไกลกว่าความเป็นจริงนะครับซึ่ง เดินไปเนี่ยนิดเดียวนะร้อยเมตร <laughs> ร้อยเมตรไม่ได้ไกลเลยอ่ะนะครับ ก็ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูหินรูปลักษณ์ต่างๆกันนะครับผมนะครับเรามาถึงจุดแยกนะครับระหว่างมอหำตั้งแต่ว่าเราจะไปที่ FIFA World Cup ก่อนเหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะ หิน FIFA World Cup นะครับผม นี่แต่ว่าต้องมองไกลๆนะ นี่ฮะเรา มาถึงแล้วฮะหิน FIFA World Cup ครับผมเดี๋ยวเราไปหินต่อไปกันเลยฮะอ่ะนะครับเราก็มาถึงหินที่สองนะครับก็คือ หิน ถ้ำมองนะครับก็เป็น นี่ฮะ ลักษณะเด่นที่เขาเรียกว่าหินถ้ำมองครับซึ่งมันจะมีรูตรงนี้ฮะ นี่ รูตรงนี้ นะฮะเราก็เหมือนว่าเรา <laughs> ถ้ำมองอะไรอย่างนี้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งหินที่ งดงามมหัศจรรย์ดีนะครับผมหินถ้ำมองครับหิน ปราสาทนะครับซึ่ง หินปราสาทครับมีลักษณะเด่นที่เป็นเหมือนปราสาทนะครับที่มี เพดานด้านบนแล้วก็มีพื้นด้านล่างนะครับเหมือนปราสาทนะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นตรงที่พี่บอลพาเที่ยวนะครับมาหลบฝนนะจำได้อยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตรงนี้นะน่าจะเป็นตรงนี้ที่พี่บอลมาหลบฝนนะครับ <laughs> ก็สนุกสนานดีฮะที่ผมดูคลิปแกอ่าที่คลิปแกนะไปหินต่อไปกันเลยครับผมอ่านี่นะฮะก็จะเป็น หินแม่ไก่ยักษ์นะครับซึ่ง ผมก็ยอมรับตรงๆเหมือนกันนะครับว่าต้องเดาแล้วนะฮะผมเดาว่านี่คือหัว นี่คือหางลักษณะการดูน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆนะครับ ซึ่งมันผมว่าผม มองยากจริงๆนะครับอันนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปหินต่อไปกันเลยฮะหินต่อไปนะครับเป็นหิน ราชสีห์นะครับผม ซึ่งอยู่ด้านหน้าผมแล้วนะครับหินราชสีห์นะ นี่ฮะ ก็สังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้เนาะเห็นนะที่มันเหมือนหัวเสือนะครับ ก็ถ้ามองจินตนาการไปจินตนาการมาก็จะเป็น หินราชสีห์ให้เองนะครับมันเป็นหัวเหมือนหัวเสือนะครับซึ่ง มันก็ก็ต้องยอมรับคนที่คนที่มาเจอคนแรกอะแล้วแบบมองเห็นเป็นหินราชสีห์อะไปเราไปหินต่อไปกันเลยครับผมอ่ะนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหินช้างเอราวัณนะครับด้านหน้านี้คืองวง และด้านนี้คือขาหรือเปล่านะครับผมกำลัง รวบรวมจินตนาการที่ผมมีมากที่สุดเท่าที่จะมีได้มาตรงนี้แล้วนะครับหรือว่าผมต้องไปมองจากฝั่งทางตรงข้ามมาอ่ะอ่านี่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 เห็นนะลักษณะ นี่เหมือนหัวช้างนะครับ นี่เหมือนตัวช้างนะครับอันนี้ก็เป็นขา นะครับผมอันนี้ก็เป็นหินราชสีห์ครับผมนะครับเราก็มาถึงหินเรดาร์ครับผมอ่ะอยู่ด้านหน้าผมแล้วนะครับผม นี่ฮะ หินเรดาร์นะครับมีลักษณะเด่นก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตรงนี้ก็เหมือนเป็น มันเหมือนเสาอะ เสาส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับผม ถ้ามองจากตรงนี้นะนี่ฮะอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับมอหำตั้งนะครับผมอ่ะ ลักษณะของมัน นะครับก็จะเป็นคล้ายๆอวัยวะเพศชายนะครับผม ซึ่งแล้วแต่คนจะจินตนาการนะแต่คนอย่างผมเนี่ยจินตนาการได้อย่างนี้แน่นอน นี่ฮะ หัวเห็ดอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยติดเหลืองซะบ้าง <laughs> นะครับผมซึ่งถ้ามีขนาดขนาดนี้นะครับผมก็ <laughs> อ่ะนะครับ หินสุดท้ายจริงๆอันนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของลานหินงามเดี๋ยวเรานะครับจะเดินทางไปกันที่อำเภอสีคิ้วก่อนนะครับแล้วก็ไปที่สูงเนินเพื่อที่เราจะไปหาบุคคลที่เราได้เจอภายในคลิปทั้งสองคลิปนะครับบุคคลแรกนะครับอยู่ที่สีคิ้วนะครับอ่าเจอกันระหว่างขามาที่ชัยภูมินี่แหละนะครับผม บุคคลที่สองนะครับเจอกันที่เพชรบูรณ์นะครับระหว่างขาไปไอ้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วคลิปนี้ ก็ต้องขอ จบกันไปด้วยหินเรดาร์นี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่ดูมาจน จบนะครับก็ปิดไปด้วย สี่อุทยานนะครับรวดเดียวเลยนะครับสองวันเนาะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ดูกันมาจนจบถึงตอนนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับช่องเที่ยวกับกายด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ